สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่น จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวี ทีวีของคนสระบุรีค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดโรงศูนย์สำรอง และประกอบอาหารประทังชีพเพื่อนพึ่งพา ณ โรงครัวเคลื่อนที่พระราชทานค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี จากนั้นเสด็จทรงเยี่ยมและประทานกำลังใจให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ที่มาพักอาศัยอยู่ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จพระราชดำเนินณโรงครัวพระราชทานเคลื่อนที่ค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เพื่อทรงเปิดศูนย์สำรองและประกอบอาหารประทังชีพเพื่อนพึ่งพา และทรงเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่พักอาศัยอยู่ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราว ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรี ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรี ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าสระบุรี คณะแม่บ้านจังหวัดทหารบกสระบุรี คณะแม่บ้านศูนย์การทหารม้าสระบุรี และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี รวมถึงคณะกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเฝ้ารับเสด็จ โดยรองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์วิชิต สุวรรณประกรณ์ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย คณะผู้แทนจากกองบัญชาการกองทัพไทย ถวายเอกสารรายงานและแผนปฏิบัติงาน จากนั้นนางนันทิยาพรหมมีชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี ได้เข้าเฝ้าถวายชุดอาหารประทังชีพเพื่อนพึ่งพานายถาวรพรหมมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี กราบทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายรายงานการสนับสนุนของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย และพลตรีธรรมนูญกฤษน้อย ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า กราบทูลถวายรายงานการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยของศูนย์พักพิงชั่วคราว ผู้ประสบภัยกองทัพบกในพื้นที่จังหวัดสระบุรี จากนั้นนายอภัยจันทนะจุลกะ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก ได้กราบทูลถวายรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเป็นศูนย์สำรอง และประกอบอาหารประทังชีพเพื่อนพึ่งพา และกราบทูลเบิกผู้สนับสนุนเข้าเฝ้าถวายเงินและสิ่งของ เพื่อใช้ในการประกอบอาหารในโรงครัวเคลื่อนที่พระราชทาน ตัวแทนผู้ดูแลศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยชั่วคราว เข้ารับถุงยังชีพพระราชทาน จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงเสด็จเปิดแพรคลุมป้ายศูนย์สำรองและประกอบอาหารประทังชีพเพื่อนพึ่งพา ณ หอประชุมอดิศรศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรี เสด็จเยี่ยมรถประกอบอาหารเพื่อนพึ่งพา ทอดพระเนตรการบรรจุอาหารเพื่อประทังชีพเพื่อนพึ่งพา ต่อมาได้เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปเยี่ยมสถานที่พักพิงชั่วคราวผู้ประสบภัยวัดบัวลอย ตำบลบัวลอย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี โดยศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่วัดบัวลอย มีประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมมาอาศัยอยู่นานกว่า 1 เดือนแล้วจำนวน 300 คน ทั้งเขตจังหวัดสระบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดปทุมธานี ทรงประทานถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบภัย ทรงตรัสถามถึงความเป็นอยู่ และทรงประทานให้กำลังใจผู้ประสบภัยที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบภัยน้ำท่วมวัดบัวลอย ตำบลบัวลอย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี